คุณรู้ไหม บางคนขายของเก่งแต่ยังจน บางคนพูดไม่เก่งเลย แต่รวยหลักล้าน ต่างกันที่อะไร ต่างกันที่ ข้อเสนอ และถ้าคุณยังต้องลดราคาเพื่อให้ขายได้ คุณกำลังเดินทางผิด ถึงเวลาที่คุณต้องเปลี่ยนจากคนขายของ มาเป็นคนออกแบบข้อเสนอที่ใครก็ปฏิเสธไม่ได้ คุณกำลังฟังอยู่กับ World Mindset พื้นที่ของคนที่อยากเปลี่ยนชีวิตด้วยพลังความคิดและวิธีคิดของคนสำเร็จ วันนี้เราจะมาสรุปหนังสือ $100 million Offers โดย Alex Hormozi หนังสือที่สอนให้คุณออกแบบข้อเสนอให้ดีจนลูกค้ารู้สึกว่า ถ้าไม่ซื้อก็โง่แล้ว 1. หยุดแข่งราคาแล้วเริ่มแข่งคุณค่า ลูกค้ายุคนี้ไม่ได้มองแค่ว่าอะไรถูกที่สุด แต่เขามองว่าอะไรคุ้มที่สุด ถ้าคุณเพิ่มของแถม บริการและประสบการณ์ให้ลูกค้าจนเขารู้สึกว่าได้มากกว่าที่จ่าย คุณก็ไม่จำเป็นต้องลดราคาเลย 2. หาลูกค้าที่หิวมากพอ อย่าเสียเวลากับคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองมีปัญหา จงขายให้คนที่เจ็บจริง พร้อมจ่ายจริง ยกตัวอย่างเช่น คนที่มือถือพังแต่ต้องไลฟ์ขายของ เขาซื้อทันที คนที่หมอสั่งลดน้ำหนัก เขาซื้ออาหารคลีนทันที 3. สูตรลับของคุณค่า คุณค่าเท่ากับ ผลลัพธ์ในฝัน คูณความเชื่อว่าจะได้ผล หารด้วยเวลา คูณความพยายาม ถ้าลูกค้าได้ผลเร็วขึ้น ง่ายขึ้น มั่นใจมากขึ้น เขาจะรู้สึกว่าข้อเสนอนี้คุ้มเกินราคา 4. ลบความกลัวของลูกค้า คนเราตัดสินใจช้า เพราะเขากังวล คุณต้องล่วงหน้าและแก้มันให้หมด รีวิวจากลูกค้าเก่า รับประกันคืนเงิน คลิปสอนใช้งานง่าย ข้อเสนอที่ดีคือข้อเสนอที่ไม่มีข้อสงสัยเหลืออยู่เลย 5. เร่งด่วนบวกขาดแคลน เท่ากับตัดสินใจเดี๋ยวนี้ มนุษย์กลัวพลาด สร้างแรงจูงใจด้วยคำว่า วันนี้วันสุดท้าย รับแค่ 10 คน ข้อเสนอที่ดีไม่ใช่แค่คุ้ม แต่ต้องน่าซื้อตอนนี้ 6. แถมให้คุ้มดีกว่าลดราคา ลดราคาเท่ากับลดกำไร ลดคุณค่า ของแถมเท่ากับเพิ่มความคุ้ม เพิ่มภาพลักษณ์ ให้แถมสิ่งที่ลูกค้าใช้แล้วได้ผลลัพธ์เร็วขึ้น เช่น คู่มือใช้งาน คอร์สเสริม สูตรลัดที่คนสมัยไม่มี 7. รับประกันเท่ากับลูกค้ากล้าซื้อ หากคุณมั่นใจในของของคุณ จงแสดงความกล้านั้นออกมา ไม่พอใจคืนเงิน ไม่ได้ผลเราดูแลต่อฟรี ลูกค้าจะรู้ว่าเขาไม่ต้องแบกความเสี่ยง และนั่นแหละที่ทำให้เขาซื้อ สรุปท้ายพอดแคสต์ อย่าขายสินค้าแบบเดิมๆ จงออกแบบข้อเสนอให้ทรงพลัง อย่าทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าต้องจ่าย แต่จงทำให้เขารู้สึกว่าต้องรีบคว้าไว้ และอย่าลืมครับ ซื่อสัตย์ ขยัน อดทน และเรียนรู้คือเคล็ดลับความสำเร็จ ขอบคุณที่รับฟังครับ นี่คือ World Mindset แล้วพบกันในตอนต่อไป